ครับ คือเหมือนมีการเล่น นะ เอ่อเหมือนมีการเล่น เอ่อ เหมือนแลกกันเล่นอะไรบางอย่างหนึ่ง นะ แล้วก็เอาเงินผมเนี่ย ไป หลายล้านเหมือนกัน นะครับ หลังจากนั้น คนที่นั่งอยู่บนโซฟาตึกพงทาวเวอร์นะครับ คนที่นั่งอยู่บนโซฟาตึกพงทาวเวอร์เนี่ยพูดว่า ทาง นิยมดำแดงและพี่ชายเนี่ย เป็นคนทำผมนั้นก่อนพวกมันอีกนะ งั้นเราก็ต้องไปดูตัวเครื่อง หรือโปรแกรมที่บ้านนายเอ่อที่บ้านพี่ชายนายนิยมดำแดง ตามข้อมูลเห็นทำเอ่อถามผู้ใหญ่ตูนเนี่ย ผู้ใหญ่ตูนเนี่ยเป็นผู้ใหญ่หมู่หนึ่งบ้านกระแชงบอกว่าพี่ชายนายนิยมเนี่ย ได้เกษียณอายุราชการแล้วก็มาสร้างบ้านหลังใหม่อะไรสักอย่างหนึ่ง ตามที่ผู้ใหญ่ตูนนั้น ได้ให้ข้อมูลนะ ผู้ใหญ่ตูนหรือผู้ใหญ่อะไรสักอย่างหนึ่ง นะ บอกว่าในประเทศอินนูนั้นเสียชีวิตนานแล้วอะไรประมาณนี้นะผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไร นะครับ จากนั้นมีการพูดว่า เอ่ออย่าให้ผมเนี่ยเข้าไปในเขตพระราชฐานอีก นะครับ อย่าเข้าไปในเขตพวกมัน นะครับและบอกว่าทางพี่ชายนายนิยมและนิยมเนี่ย เป็นคนสลับเปลี่ยนของการเล่น นะครับ เป็นคนสลับเปลี่ยนในการเล่นแล้วก็ เหมือนเปลี่ยนกันเล่นอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็มีการเล่นบทถึงพระมหากษัตริย์ ครับ แล้วก็มีการเล่นถึงพระมหากษัตริย์ต่างๆและกลุ่มคนที่นั่งอยู่บนโซฟาบอกว่าทางนายนิยมและพี่ชายเนี่ย เอ่อ เป็นคนทำก่อน คือทำผมก่อน หลังจากนั้นได้ยินเสียงคนบอกเรื่องเสียงคุยกับนายแพทย์อภิชนจิตเสวก แล้วก็มีการปั่นเอาข้อมูลนายแพทย์อภิชนจิตเสวกไม่ว่าจะเป็นประวัติของไอ้แก้ว ที่ นายแพทย์เนี่ยก็เหมือนรับเป็นลูกครับ เหมือนรักเป็นลูกเพราะว่าเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก มีการปั่นเปิดเอาข้อมูลนายแพทย์อภิชนจิตเสวก นะครับ แล้วก็ เอ่อคล้ายได้ยินเสียงนายแพทย์อภิชนจิตเสวกเนี่ยพูดว่า ทำแบบนี้มันคือการละเมิดนะ นะครับ คนบอกเรื่องเสียงตอบว่าเพราะมันไม่ยอมพูดในความจริง จึงจำเป็นต้องทำอย่างนี้ จนเป็นเหตุของการตายกันเกิดขึ้น และได้ยินเสียงนายนิยมเดินเข้ามาหน้าเครื่องและพูดกับพี่ชายของตัวเองว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น อะไรประมาณนี้นะเหมือนการใส่ระบบในการเล่น แล้วก็เอาข้อมูลนั้นไปหลอกจนเป็นเหตุแห่งความตาย